ร้านนี้ใช้น้ำปลาตราจั่นเพชร กินบะหมี่กันค่ะ บะหมี่น้ำต้มยำเย็นตาโฟค่ะ มีไส้อ่อนด้วย มีบะช่อ มีหมู มีปลาเส้น มีเต้าหู้ มีแคบหมู มีเกี๊ยวกรอบ มีหมูบะช่อ